สวัสดีครับ ผมอินทราเทพคำภูนอก วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม ปีพศ 2557 หรือปี 2014 ผมอินทราเทพคำภูนอกจะมาร้องเพลงเติมรักเติมฝัน วันนี้ผมได้แต่งเพลงเสร็จแล้วก็จะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะครับ ตอนนี้ผมทำงานอยู่ไต้หวันนะครับผมทำงานอยู่ไต้หวัน บริษัทซุนยวนแผนก SK เครื่อง 5 แผนก SK เครื่อง 5 นะครับ ผมเป็นคนเสียงไม่ดีแต่ชอบแต่งเพลงนะครับผมเชิญชมและรับฟังได้นะครับ เติมรักเติมฝันให้กันและกันแน่เด้อน้องรา สองเราเมื่ออยู่ไกลตา วอนน้องกันได้อย่าได้เปลี่ยนใจ ทำงานต่างแดนคิดฮอดแฟนทุกคืนทุกวัน สองเราเมื่อห่างไกลกันกลัวใจน้องนั้นมีใครสำรอง ได้แต่โทรหาแม่ยอดกันดาแฟนของพี่ ยามใดน้องมิดซีรีโทรหาคนนี้น้องบ่รับสาย หัวใจอ้ายนี้คือมีมีดปรักต้องหัวใจ ความรักที่อ้ายมีให้เก็บเอาไว้รักษาให้ดี เติมรักเติมฝันในกันและกันแน่เด้อน้อง รา สองเราเมื่ออยู่ไกลตา คำมั่นสัญญายังจำได้ไหม อย่าได้ลืมเลือนวันเดือนก็ ผ่านเคลื่อนไป ไม่นานหรอกนะสามวัยสองเราได้อยู่ร่วมเคียงกัน ไม่นานหรอกนะขวัญใจ เราจะได้อยู่ร่วมเคียงกัน เติมรักเติมฝันในกันและกันนะเด้อน้องรา สองเราเมื่ออยู่ไกลตา คำมั่นสัญญายังจำได้ไหม อย่าได้ลืมเลือน วันเดือนก็ ผ่านเกินไป ไม่นานหรอกนะสามวัยสองเราได้อยู่ร่วมเคียงกัน ไม่นานหรอกนะขวัญใจ เราจะได้อยู่ร่วมเคียงกัน ครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย